ครับขอสวัสดีนักเรียนที่น่ารักครับนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูแล้วครับ เรายังอยู่ในหน่วยการรู้ที่สามนะครับ เรื่องของเพลงนะครับ วันนี้จะเป็น อี พี ที่สิบสองนะครับ อี พี สองครับ เป็นเรื่องของบทบาทหน้าที่ของบทเพลงนะครับที่สำคัญนะครับ มาดูครับบทเพลงที่สำคัญนะครับ มีความ มีหลายบทเพลงนะครับ แต่ละบทเพลงก็จะมีความหมายแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็ใช้บรรเลงในโอกาสสำคัญต่างๆนะครับ บทเพลงสำคัญของชาตินะครับ แต่งขึ้นเพื่อแสดงถึงความรักชาติศาสนานะครับ พระมหากษัตริย์นะครับ ปลุกใจแล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้คนในชาติเกิดความสามัคคีนะครับ รักชาตินะครับ บทเพลงแต่ละบทเพลงจึงมีบทบาทหน้าที่ ต่อทุกคน และประเทศชาติครับ มาดูตัวอย่างบทเพลงนะครับ ตัวอย่างบทเพลงเป็นเพลงชาตินะครับ เพลงชาติเพลงเพลงเราจะได้ยินเพลงชาติก็ เวลาประมาณแปดนาฬิกานะครับแปดนาฬิกาแปดนาฬิกาแล้วก็เวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ ก็แปดนาฬิกาจะมีการเชิญธงขึ้นสู่ยอดเสานะครับ ส่วนสิบแปดนาฬิกาก็จะมีการเชิญธง ลงจากยอดเสานะครับ ลงจากยอดเสานะครับ เพลงชาตินะครับ เพลงชาติไทยนะครับ เป็นบทเพลงประจำชาติไทยนะครับ มีเนื้อหาเกี่ยวกับความรัก ความสามัคคีของคนในชาตินะครับ เป็นบทเพลงปลุกใจให้คนในชาติรักและก็สามัคคีกัน และก็ถือเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นเอกราชของชาติไทยนะครับ นะครับแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับโน้ตเพลงนะครับ โน้ตเพลงเพลงชาติไทยนะครับ เป็นลักษณะการบันทึกโน้ตในลักษณะของดนตรีสากลนะครับ คำร้องโดยพันเอกหลวงสารานุประพันธ์นะครับทำนองนะครับพระเจนดุริยางค์นะครับ เราจะได้ยินเพลงชาติก็ เวลาแปดนาฬิกานะครับ ก็จะมีการเชิญธง ขึ้นสู่ยอดเสานะครับ แล้วก็สิบแปดนาฬิกาหรือว่าหกโมงเย็นนะครับ ก็จะมีการเชิญธงลงจากยอดเสานะครับ นักเรียนสาม สามารถไป search หาใน YouTube นะครับ เพื่อฟังเพลงเพลงชาติได้นะครับ เพลงชาติได้นะครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ